ไม่ให้กินท่านนี่
ติดตามทุกช่องที่อยู่กับหนูค่ะ
สวัสดีตอนเย็นค่ะ น้องแอนเปิดซอง
มีโอกาสเมื่อไหร่จะมานะคะ
โอ้น้องแอนเปิดพัสดุนะคะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเสื้อผ้ากับกระเป๋าของผู้หญิงค่ะแบ่งๆกันตาม
เป้ากิน
ไซส์นะคะสำหรับของที่อยู่ในถุงคือของป้าแตนค่ะ
โอ
กับของน้องมนแฟนคุณแอดชัยค่ะ
้ อยู่ในถุงกับน้องมนต์อ้าว
ค่ะ ของน้องมนกับกระเป๋าพร้อมผ้าพันคอค่ะน้องมนดูดิ
พาคุณพ่ออยู่บ่เบิ่งดู
จ้า
ดูเดี๋ยวชื่อดูชื่อก่อน
จ้าของป้าแตนกระเป๋าสตางค์ค่ะ
อันนี้น้องมนนะคะเนี่ย
ที่เหลือก็แบ่งๆกันนะคะ จ้า
กระเป๋าด
น้องมนสีดำ
แบ่งปันกันนะคะในกระเป๋าเกือบทุกใบมีเสื้ออยู่ค่ะเอาออกมาแบ่งกันตามไซส์นะคะ
อันนี้ของใครนะเดี๋ยวดูชื่อก่อนนะ
คน ได้กระเป๋าก็เอาเสื้อให้เพื่อนๆคนที่ได้กระเป๋าก็เอาเสื้อให้เพื่อนๆขอให้ได้กันทุกคนนะคะ
อันนี้ของป้าแตนค่ะรักนะคะส่งกำลังใจมาค่ะ
จ้า
อุ้ยงามมากเลย
ขอให้ได้กันทุกคนนะคะคุณหญิงคุณผู้หญิงนะคะจ้า
งาม ป้าแตนอยู่ไหนเนาะอนุ
รักทุกคนนะคะที่มีโอกาสจะมาแวะนะคะ
เดี๋ยวเราก็มาหอด เดี๋ยวเราก็มา
ของทุกชิ้นไม่ได้มีค่าอะไรมากมายแต่ให้ด้วยน้ำใจค่ะ
แต่ให้ด้วยน้ำใจนะครับ
ให้ด้วยน้ำใจค่ะ
อืม
อ่ะ
ซอยจุแต่ว่าจะมีน้ำมัน
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะว่าใครจะใส่ได้นะคะมีคนเดียวค่ะสวยๆ
ยังเฮียนั่น
แม่ผู้ใหญ่
อยู่เนี่ยอยู่
แมนบอก
แมน
แม่ผู้ใหญ่หรือน้องมน
ค่ะสาวมนใส่สวยค่ะ
สีชมพูนะเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้โ
ความเหมาะสมนะคะ
อีหยังเด้ลายสกอตแดงมึงมาเถอะบัดนี้
ห อ่ะ
มันแอนแทนนะ
บอบ
มันหล่มเจ้าอยู่ละวัน
ให้สวให้สวจ้า
นี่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 อันนี้ก็จะงาม
จ้าสวเนาะ
น่ารักได้
เนี่ยสีลายเนี่ย
เออ
ลายแดงเนี่ยพี่มนต์เนี่ย
ลายสกอตน่ารักเด้อ
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเด้อนี่ใครนี่แม่ออฟ
น้องมน ลายสกอตแดง
เนี่ย
แน่นอนเลย
โอ้ย
โอ้
เนี่ยพี่มนต์
เนี่ยแม่ออฟเด้อนี่
เนี่ยพี่มนต์ดูแล้ว
จ้า
น่ารักอ่ะ
เออจ้า
อันนี้นะมัน
โอ้อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเนาะ
อันนี้คืออย่าง
เสื้อจากพี่
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่นะ
อ่านฝั่งโน้น
แต่ดูไปแล้วพี่หนูนาแน่นอนเลยดู
ใส่ซอยไหมเฮ็ดไหม
ลายดาวใช่ไหม
จ้ะมีเด้อดี
เป็ดซอยจุแสบนะ
ขอบคุณค่ะ
เสื้อ
แดง
อ่ะ ต่อไปก็เป็นกระเป๋าอย่างนี้นะคะนี่ค่ะกระเป๋านะคะ
ดูอีกก่อนดูกระเป๋าก่อนเออ โอ้ย
FC ชื่ออะไรนะ
คุณ
ในกระเป๋าจะมีเสื้อเด้อเพิ่นใส่เสื้อให้เด้อนี่
โอ้
นี่
อันนี้ไผ่นอนี่อันนี้ไม่เหมาะสมกับ
ในกระเป๋า อัน
เพิ่นยัดมาให้กระเป๋าตุง
นี้เป็นกระเป๋านะคะ
ไม่ใช่เพิ่นยัดมาให้กระเป๋ามันไม่แฟบเฉยๆ
จ้าใช่ใช่
ต้องเอาเสื้อออกน้องแอน
อันนี้ของแม่ออฟ
ว่าย
กำลังทานข้าว
โอ้
ของแม่ออฟใส่พอดีเลย
กระเป๋านะ FC
ผู้ใดได้เนี่ย
ไปใส่
นี่ค่ะกระเป๋า
เพิ่นยัดมาไม่ให้กระเป๋ามันแบนโอ้ย
มันหลายแห่
โอ้
โอ้
โห
ยโอ้ยโอ้ย
ชื่อมีชื่อไหม
อ่ะ นี่
โอ้ยไม่มีชื่อ
อ๋อไม่แกแบ่งแกแบ่งให้พวกไม่หญิงไม่หญิง
โอ้ยไม่มีชื่อ
อั
จับสลาก
ปล่อยจะไปยิ่งเด้อ
นนี้มัน
เอาเสื้อออก
จ้าแม่ยิงเด้อแม่ยิงเด้อ
ต้องเอาเสื้อออกค่ะ
มันหกเอาไปใส่จานให้
จ้า
แม่จับสลาก
แน่นี่มันหก
เออ
ไหมเนี่ย
โอ้ย
ไม่ค่ะให้เราเลือกเอาว่าเราเอากระเป๋าตัวไหน
เวลา เอาไปใส่จานให้หน่อยมันหก
งั้นเหรอ
นี่ค่ะ
แล้วเนี่ย
กระเป๋ากระเป๋า
มันมีผู้ใดฟังข่อยเลย
นี่ค่ะ
อันนั้นแล้วน้องแอนเอาอันนั้นใช่ไหม
FC เอ๋ย มันมีผู้ใดฟังข่อยเลย
ใน
อันนี้เอาไหนล่ะคะ
เอาของของแบนเนมของกินมากิน
นี่หนูดาเอานี่เหรอ หนูดาเอาไหม
เอา
แล้ว
บ่กินเลย
ฮะ
เอานี่ค่ะ
บ่กินแล้วบ่กินแล้วห่วง
กระเป๋ายังไม่ได้
เออ
อืม
ในนี้ก็จะมี
มีเสื้อต้องเอาเสื้อออกเออ
แกบอกว่าถ้าใครได้กระเป๋าแล้วเอาเสื้อให้คนที่ยังไม่ได้
ให้เอาเสื้อออก
อันนั้นหนูแอนเอาใช่ไหมกระเป๋านี่หนูเอา
เออ โอ้ไม่จันหอมเอ้ย
อ๋อจ้ะเอานี้อันนี้เอานี้ถามดูเฉยๆเอาแต่กระเป๋าที่เรา
มัน
พูด
รู้สึก
มีชื่อหรือเปล่า
ถ้าได้ ถ้าเอากระเป๋ากับบ่ได้เสือเอาเสือ
เอ้าหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
กับบ่ได้กระเป๋าเอา
จ้า
แอนเอานี้ไปให้น้องเอาเสื้อไปให้น้อง
เอาน้องเอ็น
บอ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 จ้า
ห่วย
โอ้ขออยากได้กระเป๋าเด้อขอบคุณค่ะคุณอะไรนะคะคุณละ
นี่ค่ะกระเป๋าเนาะ จ้า พี่จอมขวัญค่ะ
พี่จอมคุณจอมขวัญขอบคุณค่ะ
จ้าคุณจอมขวัญ
หนูนาได้อันนี้นะคะ
แต่ว่าหนู
หนูนาไม่มีกระเป๋านะคะ
ไม่ใช้กระเป๋าหนัง
คุณจอมขวัญขอบคุณค่ะเสืองามเนาะ
อย่างนี้เสื้อทีนี่ เสื้อหรือผ้า
แล้วก็เพิ่นบอกว่าอะไรนะ
คือผ่าพันคอเนาะ
อันนี้ผ้าพันคอเนี่ย
อืม
แกนี่แกบอกว่า
คือผ่าพันคออีหลีเลย
คน
ดูมันมีชื่อหรือ
นะ
ไหนได้กระเป๋าก็
เปล่า
นะ
เอาเสื้อให้
จ้า
ข้าวเหนียวที่มัน
เพื่อนๆนะคะก็คืออยู่ในกระเป๋า
พ่อ
เต็มติบหมดเลยเหรอ
นี่แหละ
โอ้เสื้อใส่มาในกระเป๋า
จ้าพ่อมีอยู่อันเนี้ย
แล้วก็เอาเสื้อให้เพื่อนๆอ่ะคนโทรมาแล้ว
ที่เบาๆอ่ะ ที่เบาๆอ่ะ
มีข้าวไหม
มีเอาออกก็ได้มีเบา
เอาโทรศัพท์มาแล้ว
เดี๋ยวบางทีบงก่อนมันมีหยังในเสือ
หืม
แม่ได้กระเป๋าใบนี้บอก
น้องมน
สวย
น้องมนมันสวยมากถ้าพี่ใส่ได้พี่เอาเลยตัวนั้นสวยมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ
สวยมากเลย
อ่ะพี่หนูนะเอาอะไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูนาแม่นมเปรี้ยวได้กระเป๋านะคะขอบพระคุณมากค่ะ
น้องมน น้อง มนโลภอ่ะน้องมนอยากโลภมากอยากได้ตัวนี้ด้วย
ป้าดาป้าดา คุณ
แม่ดาก็ได้กระเป๋านะ
โอ้
ค่ะ
คะก็ได้สวยมากสวยจัง
ป้าดา มากอยากได้ตัวนี้ด้วย
ป้าดาของป้าดาก็สวย
เลยแต่ละคนแต่ละท่าน
ค่ะ
เรียน
ฮะ
ของพี่จอมขวัญน้องมนโลภมากน้องมนอยากได้ตัวนี้ด้วยเนี่ย
ของแม่ออฟก็ได้กระเป๋า
น้องมนอยากได้ตัวนี้ด้วย
สีแดงก็เหมือนเลย
ตัวลายก็สวยน้องมนชอบลายสก๊อต
เอาเลยแกบอกเอาเลยค่ะจ้าจ้า
โอ้ยสาธุค่ะ
น้องมนชอบลายสก๊อต
ผมขอผ่าเด้อ
เอสชัยขอผ้าค่ะ
ก็
ผ้าผืน <laughs> เรียนเปิดกล้องอ่ะ
ขอค่ะ ก็ผ่าโพกหัวบ่
ท่านนะคะได้แต่ของสวยๆงาม
ผ้ามัน ผมว่ามันคุมกันแดดดีไงผืนใหญ่
เพิ่นหลายเนาะ
มันพันคอ
เหมาะกับแอดชัยเลยค่ะ
ครับ
มันหนัก
จ้า
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ยี่ห้อนั่นน่ะเนาะอย่างดี
เปิดกล้อง
เพิ่นมักลายบ่มักบ่ลาย
ครับ มากยัว
ลายดอกไม้
จ้าไม่เป็นไรให้
ลายแขก
เป๋า
ครับ
คือเราได้กระเป๋า
ลายแขก
ผมว่ามันผืนใหญ่ไงเวลาเราคุมออกแดดอ่ะ
แล้วเราก็ให้เสื้อ เพื่อนๆไปเนาะ
เออ
จ้า
แต่ผ้ามันไม่หนามันบางผ้ามันบาง
เอามาเลือกเอาค่ะป้าไทยบ้านเลือกเอาเลยค่ะป้าไทยบ้าน
เอาเลย
ไปบ้านมา
เลือกเอาอะไรคะ
จริงๆหนูชอบทรงพี่หอมแต่ว่าของพี่หอมเป็นหนังสัตว์ใหญ่หนู
ค่ะ ค่ะ ป้าไทยบ้านมาเลือกแล้ว
ชอบทรงนี้เหรอ
ได้ผ้าพันคอแล้วครับ
หนังวัว
โอ้โห
มันหนูเละหนูใส่พวกหนังวัวไม่ได้
อันนี้อะไรเนี่ย
เพราะหนูไม่กิน
แต่ว่าแพงนะ
โอ
ไป
้
ป้าไทยบ้าน
สามคลิปมัน
ลายสวยมาก
โอ้โห
ลงอยู่
แต่ละแต่กระเป๋าของเพื่อนแต่ละอย่างไม่ใช่ของราคาถูกนะ
เอาไป เออลายสวยด้วยนะนี่
ราคาแพงทั้งหมดเลยเนี่ยนี่อันนี้อะไรนี่กุชชี่บอก
สุดแสก อหย่างบุกุชชี่
อันนี้ใส่ได้จุใจเลย
กระเป๋าน่ารักทุกใบเลยค่ะ
เออ
อุ้ยน้องมนต์ถูกใจ
FC
โดเรมอนนะ
มากเลยดูซิพี่จอมขวัญ
ถูกใจมากเลย
เปิดแล้วเปิดอีกดูดิ
นี่ใบใหญ่มากเนาะ
ไอ้นี่ป้าชาวบ้านฉลาดฉีด
ใบใหญ่มาก
เจ้าเสียอย่างอยู่บ่ไปสิกลับบ้าน
เป็นกระเป๋าแม่อุไรวันสีแดง
ใช่สีแดง
ป้าที่บ้านได้สีแดงแล้วโอ้
สวยมาก
มีแต่ของหรูๆทั้งหมดเลย
พอดีเลยอ่ะได้ใส่ของพอดีเลยอ่ะว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่พอดีเลย
วันนี้ป้าในบ้านไม่เอาของแล้วฉลาดฉีด
ขอบคุณนะคะคุณ
บางกุ้งสวัสดีค่ะโอ้เป็นไง
อันนี้เหมาะกับหนูนาเพราะว่ามันใบใหญ่
ของหนูนาค่ะ
สบายดีไหม
เนาะ
ค่ะหนูนาสัมภาระเยอะ
จ้า
ทำขนมอะไรคะ
เหมาะหนูใส่แบตพอดีเลยนี่
ขอบคุณค่ะ คุณจอมขวัญนะคะขอบคุณค่ะขออายุวันนะสุขภละนะคะ
โอ้ยใช่ก็คล้องคอเลยนะคะตอนนี้
ร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยทรัพย์สินร่ำรวยความสุขนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ได้อะไรเมื่อกี้
เป็นกรรมสิทธิ์แล้วครับ
แม่ดาก็ได้กระเป๋างาม
สาธุสาธุสาธุค่
สละสิทธิ์ให้เสื้
ออกยาก
ะ
อตัวหนึ่งเอาไปเลือกเอาเลย
ว่าย นี่เสือไล่เสือใส่ว่ะ